ผมหิวข้าวอะครับ ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้อะครับ
เฮ้ย ไปไอเด็กเล่ร่อนเป็นภาระแก่สังคมช่วยไปก็ไร้ประโยชน์ เสียเวลา
Lion Smile เฉียงต่อไป กลับบ้านดีกว่า เอ๊ะ แล้วบ้านหลังไหนคือบ้านของเราเนี่ย หิวเหมือนกันนะเนี่ย บ้านเราอยู่หลังไหนเนี่ย หลังนี้ก็ไม่ใช่ หลังนี้ก็ไม่ใช่
สำรวจส่วนกลางซะหน่อยยังไงประมูลครั้งนี้เราต้องได้แน่นอน
โอ้ย โอ้ยหิวข้าวอ่ะ หิวข้าวจังเลย พี่ครับ พี่ครับ
เฮ้ย
พี่ครับ พี่ครับ ผมหิวข้าวขอตังค์ซื้อข้าวหน่อยครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยหนูลูกเต้าเหล่าใครเนี่ย ส่วนกลางปล่อยให้เด็กเล่ร่อนเข้ามาได้ไงเนี่ย
ผมหิวข้าวอะครับ ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้อะครับ
เฮ้ย ไปไอเด็กเล่ร่อนเป็นภาระแก่สังคมช่วยไปก็ไร้ประโยชน์ เสียเวลา
เอ้า หนูเป็นอะไร
พี่เป็นใครเหรอครับ
พี่มาธุระแถวนี้ว่าแต่หนูร้องไห้ทำไม
ผมหิวข้าวครับ แล้วผมก็จำทางกลับบ้านไม่ได้ ผมหิวข้าวมากๆเลยครับ
งั้นรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ซื้อข้าวมาให้ อ้าว หนู ข้าว
ขอบคุณครับ
เอ้า
โอ้ย
หนูมีแผลด้วยเหรอ ไหน พี่ขอดูสิ ไปโดนอะไรมา
พี่คนเมื่อกี้เขาผลักผมล้มอะครับ
คนไหนอะครับ
เขาเดินไปนู่นแล้วอะครับ
แล้วหนูเจ็บหรือเปล่า
ไม่เจ็บแล้วครับตอนนี้
งั้นรีบกินข้าวนะ เดี๋ยวข้าวเย็นหมด
ครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ค่อยๆกินนะ กินให้หมดนะ
ครับ
หนูจำบ้านได้ไหม
ไม่ได้ครับ
แล้วหนูอยู่ในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งหนูที่ส่วนกลางของหมู่บ้านก็แล้วกัน
ครับ
นี่แหละส่วนกลาง หนูรอพ่อแม่อยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวพี่ไปทำธุระก่อน
ครับ
สิงโตแอบมาเล่นที่สนามคนเดียวอีกแล้ว จะกลับบ้านถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวลองไปหาที่ส่วนกลางก่อนดีกว่า เผื่อจะรออยู่ตรงนั้น
โอ้ยแสบ
แม่ว่าแล้วสิงโตต้องอยู่ตรงนี้ ไปกลับบ้าน
โอ้ย
อุ้ย เป็นอะไรอะไปโดนอะไรมาสิงโต
มีพี่คนหนึ่งเขาผลักผมล้มมาครับ
หรอ เจ็บไหมลูก
ไม่ค่อยเจ็บนะครับ
ไปกลับบ้าน
ครับ
แอบมาคนเดียวทีไรกลับบ้านไม่ถูกทุกทีเลย ไป
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าวหวัดดี นี่บริษัทคุณเข้าร่วมประมูลกับเขาด้วยเหรอ ถามจริง บริษัทคิดไงเนี่ย ส่งคุณมาประมูลเนี่ย งานประมูลรับเหมาโครงการนี้ เขาให้บริษัทเล็กๆอย่างคุณเข้าร่วมประมูลได้ไง
ถึงบริษัทผมจะเป็นบริษัทเล็กๆ แต่งานผมก็มีคุณภาพครับ
อืม มีคุณภาพเหรอ แค่แต่งตัวยังดูไม่มีคุณภาพเลย นี่ มันต้องดูดีแบบผมนี่ ไปประมูลที่ไหนไม่เคยพลาด
ผมว่ามันอยู่ที่ราคามากกว่านะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งตัว
แล้วแต่จะคิด ได้เวลาแล้ว เจอกันข้างในแล้วกัน โชคดีนะ
ครับ
สวัสดีครับคุณพึ่ง
สวัสดีค่ะคุณโบ๊ทเชิญนั่งก่อนค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับคุณพึ่ง
คุณโอมเชิญนั่งก่อนค่ะ เอกสารพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ทราบเงื่อนไขการยื่นประมูลกันแล้วใช่ไหมคะ ภายในเจ็ดวันเราจะแจ้งผลให้ทราบนะคะ
ครับผม
ครับ
แม่ครับ
อ้าวสิงโตเข้ามาทำไมลูก
นี่ลูกคุณพึ่งเหรอครับ
ใช่ค่ะลูกดิฉันเอง ต้องขอโทษด้วยนะคะที่น้องเขาเสียมารยาท
พี่แม่พี่เขาน่ากลัว
ทำไม
เออพี่เขาน่ากลัว
ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าน้องเขาไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะ
อ๋อแม่พี่คนนี้แหละที่ให้ข้าวผมกินครับแม่ขอบคุณพี่นะครับ
ข้าวอะไรลูก
อ๋อ คืออย่างนี้ครับแม่ เมื่อเช้านี้ผมหิวข้าวอะครับผมจำทางกลับบ้านไม่ได้อะครับ
ไปอีเด็กเล่ร่อนเป็นภาระแก่สังคมช่วยไปก็ไร้ประโยชน์ เสียเวลา
เอ้าหนูเป็นอะไร
ผมหิวข้าวครับแล้วผมก็จำทางกลับบ้านไม่ได้ผมหิวข้าวมากๆเลยครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ค่อยๆกินนะ นี่แหละส่วนกลางหนูรอพ่อแม่อยู่ที่นี่นะเดี๋ยวพี่ไปทำธุระก่อน
ครับ
รอลูก ออกไปรอแม่ข้างนอกนะ
ครับแม่
ขอบคุณมากนะคะคุณโอม
ไม่เป็นไรครับ
ที่มีน้ำใจเอาข้าวให้น้องสิงโตกิน
ครับ
น้องเขาชอบเป็นแบบนี้แหละแอบออกไปแล้วกลับบ้านไม่ค่อยถูก
ครับ
ส่วนเรื่องซองประมูลพรุ่งนี้คุณโอมมาเซ็นสัญญาที่นี่ได้เลยนะคะ
ครับ
ได้ไงอะครับ คุณพึ่งยังไม่ได้เปิดซองประมูลเลยอะครับ คุณพึ่งยังไม่ได้เปิดซองผมเลยราคาผมอาจจะดีกว่าก็ได้
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณโบ๊ทดิฉันเลือกที่ความพอใจไม่ได้เลือกที่ราคาค่ะเป็นการตอบแทนคุณโอมที่ช่วยเหลือน้องสิงโตไว้
คุณพึ่งทำไม่ถูกนะครับกฎของการประมูลมันก็ต้องเคยมีการเปิดซองครับและทำแบบนี้บริษัทผมเสียหายเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ขอโทษนะคะคุณโบ๊ทในฐานะที่ดิฉันเป็นเจ้าของโครงการดิฉันมีสิทธิ์เลือกใครก็ได้ค่ะ ในฐานะที่ดิฉันเป็นเจ้าของโครงการดิฉันมีสิทธิ์เลือกใครก็ได้ค่ะ
คนเราทำความดีทำได้ทุกเวลาทุกที่ที่มีโอกาส ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน แล้วสักวันหนึ่งความดีจะกลับมาตอบแทนเราเองครับ